1 2 3
ไปกันเลยค่ะ วันนี้ข้าวปุ้นจะไปไหนคะ ปุ้นจะไปไหนคะ
ไป
ปั่น จักรยานเหรอคะ
ปั่นดิน
โอเค ไปกันเลยไหมคะ
Let's go.
เราก็มา ที่ กังหันลมนะคะ ที่เขายายเที่ยงนะคะ เราไปปั่นจักรยานดู กังหันลมยักษ์กันนะคะ ที่โคราชค่ะ ไปกันค่ะ พ่อเป็นคนถีบนะคะ ส่วนน้องข้าวปุ้น
ทางหน่อยครับทางหน่อยครับ
ไปเลยค่ะ อือหือ
โอ้สวยครับ
ปั่นจักรยานชมวิวจ้า นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะ ไปเลย ไปปั่นดูหมอกกัน คนก็เยอะนะคะเนี่ย มีมาเรื่อยๆนะคะ ชมวิวกันเถอะ วิวสวยๆ เขายายเที่ยง คนก็เยอะอยู่นะเนี่ย สวยจังเลย คนก็เยอะนะวันหยุดอะ ลมก็แรงนะเนี่ย ดูกังหันยักษ์ ชิลๆจ้า มีขาได้ดีเนาะ ข้าวปุ้นปั่นช่วยพ่อเหรอ น้ำส้วม ส้วมโอ้ส้วมแม่ก็นึกว่าน้ำส้วม ใส่แม่ ไหนคะข้าวปุ้นชูมือหน่อย โอ๊ย เคยบอก ไม่ชัด อีก ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลย วิวสวยๆ เขายายเที่ยง กังหันลม กังหันยักษ์
1 ใบ 2 บาท 50
ไปกันยังคะ ไปกันเลย
บ๊ายบาย